2 บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบโรงเรียนสาธิต สอบโดยให้เข้าแถวรออยู่หลังจุดรายงานตัว ครับต่อไปวิสุทธิยา วิสุทธิยามาเลยลูก
ค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
อยากจะทราบค่ะว่า ผู้ปกครองมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ส่งบุตรหลานมาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าประเด็นแรกหนึ่งก็คือใกล้บ้าน
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ เราเคยมาดูตอนที่เขาอีเวนต์รอบแรกเมื่อปีที่แล้วแล้วก็เราเห็นห้องแลบเรามีความรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนตรงนั้นซึ่งมันเหมาะกับเด็กวิทย์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความคาดหวังว่าเราอยากจะส่งลูกมาเรียนที่นี่เพื่อเพิ่มศักยภาพนะคะแล้วก็เพื่อเพิ่มความถนัดในด้านวิทยาศาสตร์ นั่นคือความคาดหมายของผู้ปกครองและก็ผู้ปกครองหลายท่านก็คงน่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ต้องควบคู่กับสิ่งที่เอื้อและอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน
ค่ะแล้ววันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เห็นบุตรหลานมาสอบกระบวนการจัดการของโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าตอนแรกก่อนเลยต้อง ตอนที่เริ่มรับสมัครก่อนแล้วก็มีแผนผังแนะนำมีแนวทางมีการจัดการตั้งแต่เริ่มให้จองอาหารนั่นเรารู้แล้วว่าคุณมีจุดมุ่งหมายที่ว่าเพื่อป้องกันนักเรียน
ค่ะ
พอมาถึงเราเห็นว่าคุณได้ทำอะไรบ้างจัด ลักษณะการเข้าออกของรถจัดให้เด็กลงตรงไหนแล้วก็เดินไปแล้วก็เราเห็นแล้วตอนที่ดร.สุนิสาลงในไลน์ว่าตอนนี้จัดเข้าแถวยังไงเรามีความรู้สึกว่านั่นคือ
ค่ะ
สิ่งที่คุณวางเอาไว้แล้วว่าเด็กนักเรียนทุกคนที่มาสอบต้องปลอดภัยจาก โรค
ค่ะ
นะคะ
อยากจะฝากอะไรให้กับผู้ชมทางบ้านไหมคะที่ลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะฝาก ลูกมาเรียนดีไหมจะส่งลูกหลานมาเรียนดีไหม
คือจริงๆอยากจะบอกผู้ปกครองนะคะในฐานะเป็นทั้งคุณครูและเป็นทั้งแม่อยากจะบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมาสัมผัสในรั้วมหาลัยในรั้วสาธิตดูบ้าง
ค่ะ
นะคะแต่เราอยากจะบอกว่า ถ้าลูกคุณสามารถสอบเข้ามาได้หรือมีทัศนคติในการจัดการเรียนการสอนหรือเรียนด้านวิทยาศาสตร์อยากจะเน้นย้ำว่าอยากให้เด็กไทยหรือเด็กที่มีความใส่ใจทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย มาเรียนด้านนี้มาเรียนที่นี่บ้างเราต้องเปิดโลกทัศน์ในความกว้างของเนื้อหาวิชา
ค่ะ
ของโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เรามาอยู่กับอีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้ให้บุตรหลานมาสอบในวันนี้นะคะอยากจะขอทราบความคิดเห็นหน่อยค่ะว่า ผู้ปกครองมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ
ในความรู้สึกว่าณตรงนี้ปีที่แล้วเรามา Open House เราประทับใจมากเรามองเห็นศักยภาพในด้านของการส่งเสริมเรื่องการเรียนเห็นบุคลากรที่มีความสามารถเห็นอาคารเรียนที่พร้อมเห็นอุปกรณ์ห้องทดลองที่โอเคมากก็เลยอยากดันเด็กๆนะคะว่าใกล้บ้านของเราก็มีโรงเรียนที่ว่าไม่แพ้กับโรงเรียนแถวหาดใหญ่ที่นักเรียนใฝ่ฝันอยู่
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ก็อาจจะเป็นว่าปีที่สองเราเชื่อมั่นว่าการที่ม.ทักษิณจัดรูปแบบมาเราเชื่อได้ว่าไม่น้อยหน้าที่อื่นค่ะเพราะม.ทักษิณคือมือหนึ่งของการปั้นของเด็กอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหได้ยินอย่างนี้แล้วชื่นใจนะคะ
ประทับใจค่ะของที่นี่ค่ะ
ค่ะแล้วจากการเห็นวันนี้ได้มามีระบบการจัดการในการสอบเข้าเนี่ย
ค่ะ
ผู้ปกครองมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คือเหมือนระบบการจัดการของเขาถ้าเหมือนกับปีที่แล้วอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะแต่ปีนี้โอเคมากค่ะคือทางดิฉันก็ได้เข้ามาดูในเพจตลอดเวลาดูความเคลื่อนไหวตารางและถ้าเกิดมีปัญหานะคะเหมือนกับโควิด เรามีอะไรที่สื่อสารกับทางมหาลัยได้รับการตอบกลับที่เร็วมากเพราะว่าไลน์ถามมาเกี่ยวกับใบรับรองผลนะคะก็ได้รับการเคลียร์อะไรที่ว่าตรงประเด็น
ค่ะ
แล้วก็การบริหารจัดการตั้งแต่เริ่มเข้ามา ทุกอย่างเป็นระบบค่ะสามารถ save ทุกสิ่งทุกอย่างได้แสดงว่าเขามีคุณภาพในการบริหารจัดการที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินไม่ต้องกังวลเลยค่ะตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าจะเอาอะไรมาให้ลูกกินแต่พอเขาจัดระบบมา70 บาทถือว่าโอเคไม่ถามลูกลูกบอกว่าโอเคมาก ถือว่าเป็นประทับใจค่ะ แบบดีใจนะคะที่มี ที่นี่เกิดขึ้นเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับเด็กของเรา โอเคค่ะ
อยากจะฝากอะไรให้กับคนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ไหมคะกำลังลังเลว่าเอ๊ะจะส่งบุตรหลานมาให้โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณดูแลดีไหมนะ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรจะฝากไว้ไหมคะ
ค่ะ คือในส่วนของตรงนี้ถ้ามองอยากให้ พร้อมค่ะแต่แบบ ในส่วนของทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้ามองเป็นทางเลือกที่เป็นทางเลือกที่ดีมากๆค่ะ ครูบอกได้เลยค่ะที่นี่ตอบโจทย์แล้วค่ะตอบโจทย์มั่นใจได้เลยค่ะด้านคุณภาพเราเชื่อมั่นในความเป็นม.ทักษิณค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะสำหรับข้อคิดเห็นขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ